สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ เจอกันใน EP ที่ 2 นะ ประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เรามาต่อกันการสถาปนาอาณาจักรไทย ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับ อาณาจักรสุโขทัยซึ่งเป็นอาณาจักรแรก แล้วก็อาณาจักร อยุธยานะคะ คราวนี้เรามาต่อกันในอาณาจักรธนบุรี นะคะอาณาจักรธนบุรีเนี่ยได้สถาปนาโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ พระองค์ได้ทรงก่อตั้งกรุงธนบุรีขึ้นมานะคะ สาเหตุที่ได้สถาปนากรุงธนบุรี เพราะว่าเราได้เสียกรุงศรีอยุธยาไปนะคะ จากสงครามเสียกรุงครั้งที่2ซึ่งในสมัยนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าตากนะคะ เจ้าเมืองตาก แล้วก็ได้ทรงสู้รบนะคะ เพื่อที่จะปกป้องกรุงศรีอยุธยานะคะ ให้ดำรงคงอยู่เป็นราชธานี แต่เราก็ต้องสูญเสียให้แก่พม่าไปนะคะ พระองค์ก็ทรงมีความมุ่งมานะพยายามเป็นอย่างมากนะคะ โดยได้รวบรวมไพร่พล ลักลอบออกจากเมืองนะคะ แล้วก็ตีผาวงล้อมมาตั้งกองทัพที่จันทบุรีนะคะ แล้วก็ได้ตีค่ายพม่าที่กรุงที่จันทบุรี ให้ชนะนะคะ พระองค์ทรงตีค่ายที่จันทบุรีได้ชนะ แล้วก็ได้ย้อนกลับไปตีค่ายพม่าที่กรุงศรีอยุธยา ก็พระองค์ก็ทรง ชนะนะคะ แล้วก็ ทรง กอบกู้เอกราชให้กับอาณาจักรไทยอาณาจักรสยามของเรากลับคืนมาได้นะคะ แล้วก็ทรงได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาเป็นเวลา 7 เดือนนะคะ แต่ผลที่ได้รับก็คือพระองค์ทรงรู้แล้วว่าเราไม่สามารถที่จะบูรณะความเสียหายของกรุงศรีอยุธยาได้แล้วนะคะ พระองค์ก็เลยตัดสินพระทัยนะคะในการที่จะย้าย ราชธานีจากกรุงศรีอยุธยามาอยู่ฝั่งธนบุรีนะคะ มาฝั่งธนบุรี พระองค์ก็ที่เลือกธนบุรีก็เป็นเพราะธนบุรีเนี่ยเป็นเมืองขนาดเล็กนะคะ มีสันฐานคล้ายกับกรุงศรีอยุธยาคือมีน้ำล้อมรอบนะคะ แล้วก็ อยู่บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาง่ายต่อการติดต่อค้าขายถ้าศึกสงครามยกทัพเข้ามารุกรานอีกก็สามารถที่จะ อพยพไพร่พลไปตั้งหลักที่เมืองจันทบุรีได้นะคะ แต่ด้วยที่ กรุงธนบุรีนะคะมีเป็นเมืองขนาดเล็กนะคะ พอเมื่อปกครองไปในระยะหนึ่งก็มีขนาดเมืองที่ใหญ่ขึ้น การปกครองก็ค่อนข้างลำบากนะคะ พอในสมัย อาณาจักรต่อไปก็คืออาณาจักรรัตนโกสินทร์เมื่อเห็นว่ากรุงธนบุรีเล็กเกินไป ก็เลยย้ายราชธานีมาตั้งเมืองหลวงอยู่ฝั่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ หรือกรุงเทพมหานครในปัจจุบันนะคะ ผู้ก่อตั้งก็คือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ พระองค์พระนามเดิมว่าทองด้วงนะคะ เป็นมหาดเล็กถวายอารักขาพระเจ้าอุทุมพรนะคะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วก็ ได้รับ เป็นพระมหากษัตริย์นะคะ ต่อจากพระเจ้าตากสินซึ่งเป็นพระสหายคนสนิทนะคะ พระเจ้าพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนะคะ ปัจจุบันเรามี กษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีหรือในอยู่แล้ว10พระองค์นะคะ ต่อไปนะนักเรียนนี่เป็นชื่อเมืองหลวงของไทยในปัจจุบันนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะยาวหน่อยคุณครูอยากให้นักเรียนได้รู้ไว้นะลูกนะ ท่องจำไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันเนาะ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัต ติยะวิษณุกรรมสิทธิ์ ฝากให้นักเรียนจดบันทึกไว้ด้วยนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวเราสถานการณ์ปกติแล้วก็จะขอตรวจนะคะ อันนี้นะคะเป็นแผนภาพสรุปการ พัฒนาของอาณาจักรไทยนะคะ ฝากนักเรียนจดไว้ด้วยนะลูกนะ ต่อไปสุดท้ายแล้วอันนี้เป็น คำถามท้ายหน่วยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนกด stop นะคะ แล้วก็จดลงไปในสมุดนะลูกนะ แล้วก็ตอบคำถามมาส่งคุณครูหลังจากที่สถานการณ์ปกติแล้วนะคะโรงเรียนเปิดปกติเนาะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คุณครูเป็นห่วงนะคะ ลูก อย่าลืมเราเรียนปกตินะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปส่งให้นักเรียนบ่อยๆนะ